วิธีหาเวลาที่ทำให้คุณมีเวลา Miracle Morning Podcast สำหรับคนทำงานอสังหาสร้างอาชีพ อี พี หกสิบเก้า นะครับ บทความนี้ได้มาจากหนังสือวิธีเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หาเงินเก่งที่สุดนะครับ อยากรวย อยากมีรายได้มากขึ้น อยากเรียนรู้ อยากพัฒนาตัวเอง อยากเก่ง อยากหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิต อยากเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่มีเวลา คุณอาจบอกว่านี่ไม่ใช่ข้ออ้าง แต่คือเรื่องจริง คุณตื่นเช้าออกไปทำงาน กว่าจะถึงบ้านก็ดึก แทบไม่มีเวลาได้นอน จะเอาเวลาที่ไหนไปทำอย่างอื่น เสาร์อาทิตย์ก็เหนื่อยอยากพักผ่อน เพราะมีเวลาได้พักผ่อนอยู่แค่นี้ วันจันทร์ก็ต้องตื่นไปทำงานอีกแล้ว และต้องยุ่งและเหนื่อยสุดๆถึงวันศุกร์ ไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ อยากลองพยายามทำอะไรอย่างอื่น แต่ก็ไม่ไหว ไม่มีเวลา เป็นไปไม่ได้ แน่นอนครับ นี่ไม่ใช่ชีวิตที่คุณต้องการ ชีวิตที่ต้องยอมแลกด้วยการไม่มีเวลา และไม่มีความสุข เพื่อจะมีเงินหรือแค่อยู่รอดได้ อาจคือชีวิตที่แย่ที่สุด และถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่าง คุณอาจจะต้องทนแบบนี้ไปตลอดชีวิต สิ่งที่คุณต้องการคือชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือมีเวลา มีเงินและมีความสุขมากขึ้น ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือทำให้ตัวเองมีเวลาครับ make time เพราะคุณจะเพิ่มเงินและเพิ่มความสุขให้กับตัวเองได้ก็ต่อเมื่อคุณมีเวลา ก่อนอื่นครับ รับปากกับตัวเองว่าคุณจะไม่ยอมให้เขาอ้างว่าไม่มีเวลา ทำให้คุณต้องทนอยู่กับชีวิตแบบนี้อีกแล้ว คุณต้องการเวลาที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณ และคุณต้องหาเวลา แม้จะเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องทำให้มันเป็นไปได้จริงๆ แล้วที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเวลา แต่ดูเหมือนคุณไม่มีเวลา เพราะคุณทำอะไรที่เสียเวลาหลายสิ่งในแต่ละวัน ดังนั้นคุณจะเริ่มด้วยการลองวางแผนที่จะบริหารเวลา ให้ดีขึ้นครับ ผู้เขียนมีเคล็ดลับส่วนตัวในการบริหารเวลาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีเวลามากขึ้นในแต่ละวัน และทำได้ในสิ่งที่อยากทำเพื่อจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ได้สำเร็จสักทีนั่นเอง ซึ่งผู้เขียนมั่นใจว่าจะช่วยคุณได้ เคล็ดลับนี้ครับมีอยู่ สี่ ขั้นตอน ลองเริ่มทำตามตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนลิสต์สิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันตามลำดับครับ ลองนึกภาพตัวเองอย่างละเอียดว่า ในแต่ละวันเนี่ยคุณทำอะไรไปบ้าง หรือมักจะทำอะไรเหมือนๆกันบ่อยที่สุดในขั้นตอนนี้ เอาง่ายๆ แค่เขียนลิสต์สิ่งที่ทำเรียงลำดับลงไปก็พอ ไม่ต้องระบุเวลาก็ได้ ตัวอย่าง ตื่นเตรียมตัว ขับรถไปทำงาน รถติดเล่นมือถือ เข้าทำงานพักเที่ยงไปกินข้าว กลับมาทำงาน เลิกงาน ไปนั่งสตาร์บัคหรือไปเดินช็อปกับเพื่อน ขับรถกลับบ้าน รถติดเล่นมือถือ ถึงบ้าน กินมื้อเย็น อาบน้ำดูซีรีส์ เล่นมือถือ นอน ขั้นตอนที่สองครับ ผมยกตัวอย่างไปแล้วนะฮะ ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป หรือตัดเวลาที่ทำบางสิ่ง ให้น้อยลง สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำหรือไม่มีประโยชน์ให้ตัดออกไปเพราะคุณจะเลิกทำ ส่วนสิ่งที่คุณคิดว่าจำเป็นหรือมีประโยชน์ แต่ใช้เวลามากไปให้ตัดเวลาทำสิ่งนั้นให้น้อยลง จากนั้นคำนวณเวลาที่คุณมีเพิ่มว่ารวมทั้งหมดกี่ชั่วโมงในแต่ละวัน ตัวอย่างตื่นเตรียมตัวขับรถไปทำงาน รถติดเลิกเล่นมือถือ มีเวลาเพิ่มครึ่งชั่วโมง เข้าทำงานพักเที่ยงไปกินข้าว กลับมาทำงาน เลิกงาน เลิกไปนั่งสตาร์บัคเลิกไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อน มีเวลาเพิ่ม สอง ชั่วโมง ขับรถกลับบ้าน รถติดเลิกเล่นมือถือ มีเวลาเพิ่มขึ้นครึ่งชั่วโมง ถึงบ้านกินมื้อเย็น อาบน้ำ เลิกดูซีรีส์ มีเวลาเพิ่ม หนึ่ง ชั่วโมง เล่นมือถือน้อยลง มีเวลาเพิ่มขึ้นครึ่งชั่วโมง นอน คุณมีเวลาเพิ่มรวมทั้งหมด สี่ ชั่วโมงครึ่งในแต่ละวันครับ โอ้พระเจ้าจอร์จละเอียดไหม <laughs> ไปต่อเลยครับ ขั้นตอนที่สามครับ วางแผนว่าจะทำอะไรแทนที่ในเวลานั้น สิ่งที่คุณอยากทำหรือต้องทำเพื่อเปลี่ยนตัวคุณและชีวิตคุณให้ดีขึ้น แต่ไม่เคยมีเวลาได้ทำ ลองวางแผนว่าจะทำอะไรในช่วงเวลาไหน แทนที่สิ่งที่คุณได้ตัดออกไปแล้ว ตัวอย่าง ตื่นเตรียมตัวขับรถไปทำงาน รถติดเรียนคอร์สออนไลน์ครึ่งชั่วโมง เข้าทำงานพักเที่ยงไปกินข้าว กลับมาทำงาน เลิกงานไป workout สองชั่วโมง ขับรถกลับบ้าน รถติดเรียนคอร์สออนไลน์ครึ่งชั่วโมง ถึงบ้านกินมื้อเย็นอาบน้ำ ฝึกการพูดหรือการเขียน หนึ่งชั่วโมง หาไอเดียทำธุรกิจออนไลน์ครึ่งชั่วโมง นอน และนี่ก็คือแผนใหม่ของสิ่งที่คุณจะทำในชีวิตประจำวันครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนพิสูจน์ครับ เอามาดูขั้นตอนที่สี่นะครับ เช็คตัวเองว่าทำได้ตามแผนหรือไม่ ถ้าทำได้คุณยอดเยี่ยมมากครับ แต่ถ้าทำไม่ได้คือคุณยังทำสิ่งเดิม แทนที่จะทำสิ่งใหม่ ลองกำหนดเวลาให้ตัวเองเพื่อวัดผลความสำเร็จเช่น คุณทำตามแผนใหม่ให้ได้ใน ยี่สิบเอ็ด วัน เพราะถ้าคุณทำไปแบบไม่สิ้นสุด คุณจะไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจ และอยากจะเลิกทุกเมื่อครับ แต่ถ้าคุณทำแบบรู้ว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ คุณจะรู้สึกว่าง่าย คุณจะรู้สึกว่าง่ายกว่า และมีแรงผลักดันให้ตัวเองทำให้สำเร็จ วิธีนี้คือการเอาสิ่งที่ต้องทำนะครับมาเอาชนะ habit สิ่งที่ทำจนเคยชิน เนื่องจาก habit เนี่ยคือสิ่งที่คุณทำไปโดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่ต้องทำคือสิ่งที่คุณใช้ความตั้งใจครับ และความพยายามมากกว่า สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือสิ่งที่ต้องทำสามารถกลายเป็น habit ได้ ถ้าคุณทำซ้ำๆ ดังนั้นครับ พยายามทำให้ได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ จำไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่คุณแค่มีเวลา แต่คุณต้องใช้เวลานั้นเปลี่ยนตัวคุณ และชีวิตคุณให้มากที่สุดด้วยครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์และสนุกมากๆนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ แค่ฝากกดติดตามหรือกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่า อี พี นี้ได้เรียนรู้อะไรนะครับ อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หกสิบเก้า กล่าวคำว่าสวัสดีครับ